สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้ช่องปลายพระยานิวทีวีออนไลน์นะคะ เราอยู่ที่หมู่ที่ 6 นะคะ บ้านถ้ำเพชรอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะมีกิจกรรมนะคะ โดยคุมประพฤตินะคะ จังหวัดกระบี่นะคะ ร่วมกับหน่วยงานต่างๆนะคะ แล้วก็รวมถึงภาคีเครือข่ายในทั้งภาครัฐและก็เอกชนนะคะ จัดกิจกรรมนะคะ Street Food นะคะ สร้างอาชีพซีซั่นที่ 2 นะคะ โดยก็จะมีท่านรองผู้ว่านะคะ มาร่วมเป็นประธานเปิดงานในวันนี้ ส่วนภาพบรรยากาศจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมไปชมค่ะ
พืชที่อยู่ในชนิดเดียวกันนะคะ ลูกชกก็เหมือนกันนะคะ เราก็เลยเอายอดปาล์มนะคะ มาวันนะคะ ประเภทละ3รางวัลนะคะรางวัลที่1รางวัลชนะเลิศนะคะรองชนะเลิศอันดับ1แล้วก็รองชนะเลิศอันดับ2นะคะ ซึ่งมีเงินรางวัลให้ทุกรางวัลนะคะพร้อมใบประกาศนียบัตรนะคะว่าท่านได้เคยผ่านการประกวดมาแล้วนะคะ
ท่าน
วัน
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับก็ บ้านถ้ำเพชรหมู่ที่ 6 ตำบลอ่าวลึกเหนือนะครับก็ เป็นหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับก็ หมู่บ้านนี้ก็ได้รับรางวัลในเรื่องของการดำเนินงานเกี่ยวกับการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนในด้านของการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับ
นะครับแล้วก็ ท่าน รองประธานหอการค้าจังหวัดภูเก็ตนะครับ ก็ที่ให้เกียรติมาในหมู่บ้านของผมนะครับ ผมวาสนาระพือพลนะครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่6บ้านถ้ำเพชรครับ ก็ประวัติคร่าวๆนะครับของหมู่บ้าน ซึ่ง มีความสำคัญนะครับต่อการใช้ชีวิต ของพี่น้องประชาชนนะครับหมู่ที 6บ้านถ้ำเพชรเนี่ยเดิมแยกมาจากหมู่ที่2ตำบลอ่าวลึกเหนือนะครับ ก็ที่หมู่บ้านได้มีชื่อว่าบ้านถ้ำเพชรนะครับ เพราะว่า หมู่บ้านของเรา เป็นหมู่บ้านที่มีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญระดับโลกนะครับ ก็คือถ้ำเพชรนะครับ ก็เลยได้ตั้งชื่อหมู่บ้านว่าบ้านถ้ำเพชรนะ นอกจากนั้นหมู่บ้านเรานะครับก็ยังมี แหล่งอารยธรรมโบราณ ทางด้านประวัติศาสตร์ ภาพเขียนสีโบราณนะครับ ยุคเดียวกับถ้ำผีหัวโตนะครับ เป็นถ้ำหน้าบันแดงนะครับ มีภาพเขียนสีวิถีชีวิตของคนนะครับ อยู่ด้านหลังศาลาแห่งนี้ครับเป็นภูเขานะครับ แล้วก็
ท่านนายอำเภออ่าวลึก ท่านผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดกระบี่ ท่านพัฒนาการ จังหวัดกระบี่ และหัวหน้าส่วนทุกภาคส่วน กับผมนายวีรศักดิ์แก้วพลอย ประธานอาสาสมัครคุมประพฤติ จังหวัดกระบี่ รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ และได้ส่งผู้สมัครเข้าแข่งขันระดับจังหวัดเข้าประกวดทำอาหาร Street Food สร้างอาชีพ ในระดับภาคที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งเป็นที่น่ายินดี ยิ่ง ผู้เข้าร่วมการประกวดของสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดกระบี่ได้รับรางวัล ชนะเลิศระดับภาค
นายอำเภออ่าวลึก ผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดกระบี่ พัฒนาการจังหวัด พัฒนาการอำเภอ กำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลอ่าวลึกเหนือ ท่านหัวหน้าส่วนราชการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมรู้สึกยินดีและก็เป็นเกียรติที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการจัดประกวดการทำอาหาร Street Food สร้างอาชีพ Season 2 ในวันนี้ จากการกล่าวรายงานของท่านประธานอาสาสมัครคุมประพฤติจังหวัดกระบี่ ทำให้รับทราบว่าท่านผู้เข้าร่วมประกวดการทำอาหาร ซึ่งเป็นผู้ที่อยู่ในความดูแลของสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดกระบี่ ได้มีโอกาสที่จะเข้าแข่งขันการประกวดทำอาหาร ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากจะเป็นการพัฒนาความรู้ทักษะและประสบการณ์ด้านการประกอบอาหาร และขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 นายวาสนาและพือพล ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 ตำบลอ่าวลึกเหนือ ซึ่งดำรงตำแหน่งประธานศูนย์คุมประพฤติภาคประชาชนอำเภออ่าวลึก และคณะกรรมการศูนย์คุมประพฤติภาคประชาชน ที่ให้ความร่วมมือสนับสนุนด้านสถานที่ และอำนวยความสะดวกในการจัดการประกวดการทำอาหารเป็นอย่างดียิ่ง บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดการจัดการประกวดการทำอาหาร Street Food สร้างอาชีพ Season 2 และขอให้การจัดกิจกรรมประกวดการทำอาหารดำเนินไปด้วยความเรียบร้อย บรรลุวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ทุกประการ
นะ นะคะพร้อมค่ะ หนึ่งค่ะ ค่ะพิธีเปิดของเราได้
แกงส้มปลาหมึกยัดไส้ก็อร่อยอยู่แล้ว บวกกับความหวานความมันของยอด ปาล์มนะคะ ก็จะทำให้มีรสชาติที่อร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ดูกันนะคะ ว่าเมนูไหนจะเป็นเมนูที่ได้รางวัลชนะเลิศในวันนี้นะคะ ส่วนฝั่งทางนี้นะคะ ก็จะเป็นแกงกะทิปูดำนะคะ กับยอดปาล์มนะคะ ซึ่งก็จะเป็นเมนูที่ ได้ความอร่อยจากเนื้อปูนะคะ แล้วก็จะได้ความมันความหวานนะคะ จากยอดปาล์ม ค่ะนี่ก็จะเป็นเมนูบัวลอยลูกชกมะพร้าวอ่อนนะคะ ก็จะเป็น เมนูขนมหวานนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ฝั่งทางนี้นะคะก็จะเป็นเมนูต้มยำกุ้งน้ำข้นยอดปาล์มนะคะ นี่คือแบบ เมนู ทางของคาวก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะต่อด้วยออเดอร์ของหวานนะคะ ก็จะเป็นฝั่งทางนี้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นการบวชลูกชกมะพร้าวอ่อนมันม่วงนะคะ ก็จะมีลูกชกอยู่ข้างในนะคะ ก็เหมือนกันบวชหัวมันหรือว่าเราบวชฟักทองปกติ แต่ว่าก็จะเป็นการเพิ่มลูกชกเข้าไป ซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นผลิตผลของคนในชุมชนหรือในถิ่นนะคะ ก็คือลูกชกนี่ไม่สามารถขึ้นได้ในทุกพื้นที่นะคะ แต่ว่าก็จะมีบางพื้นที่เท่านั้นนะคะ ก็จะมีลูกชกนะคะ ก็จะเป็นแกงส้มยอดปาล์มกับกุ้งนะคะ ก็คือใช้ยอดปาล์มสดนะคะ แกงส้มนะคะกับกุ้งสดนะคะ ก็จะได้เมนูที่เป็นเมนูที่แบบต้องบอกว่าในพื้นที่ของภาคใต้เนี่ยจะเป็นเมนูยอดฮิตนะคะ
วันนี้จะนำเสนอแกงกะทิปูยอดปาล์มครับ
ค่ะน้องชิดได้ยินเสียงหัวใจดังมาถึงตรงนี้เลยนะคะ
รสชาติ กลมกล่อมค่ะ แต่ว่าเสียนิดเดียว เหมือนกับว่าใส่กะปิเยอะไปหน่อยไหม
ลักษณะหน้าตาสวยงามเลยค่ะ เนื้อยอดปาล์มยังมีความกรอบอยู่ค่ะ เครื่องแกงมีความหอมแต่อาจจะหนักกะปิไปนิดนึง รสชาติค่อนข้างจะกลมกล่อมค่ะ
รสชาติอะไรนี่มันพอได้ แต่ว่ามันจะออกกะปิ แต่ว่าหน้าตาอะไรโอเคหมดทุกอย่าง
เป็นเมนูต้มยำกุ้งยอดมะพร้าวยอดปาล์มอ่อนค่ะ
หน้าตา โอเค สวยงามนะคะ แล้วก็ความพยายามนะ ความพยายามก็ได้อยู่นะคะ เพราะว่าเล็งเห็นอยู่ว่าพยายามทำนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็กุ้งก็สดมาก
ค่ะมีความคิดเห็นที่ตรงกันก็คือรสชาติค่อนข้างจะเปรี้ยวนำคือเปรี้ยวโดดไปเลยค่ะ แต่ว่ามีกลิ่นหอม อาจจะติดนิดนึงว่าปกติลักษณะของยอดปาล์มมันจะต้องกรอบใช่ไหมคะ อันนี้อาจจะต้มนานไปหน่อย มันไม่มีความกรอบแล้วเหมือนมันสุกค่ะ
ชัยชนะครับ เป็นชูมาจากของท้องนะครับกระบี่ค่ะ แกงส้มกุ้งยอดปาล์มอ่อนค่ะ
มีข้าวเป็นเครื่องเคียงหน่อยไหมคะ
มาก็คือน่ารักมากนะคะ สีสันจากแบบธรรมชาตินะคะ แต่ว่ารสชาติเนี่ยถ้าไปผสมกับกลุ่มที่หนึ่งเมื่อกี้อร่อยเลย
แต่ว่ารสชาติเนี่ยมันอ่อนไปหน่อย ก็คือออกเราจับได้แค่รสเปรี้ยว แต่ก็เปรี้ยวอ่อนๆ รสชาติหวานเค็มเนี่ยไม่มีค่ะ แล้วก็ยอดปาล์มก็ยังกรอบอยู่นะคะ ลักษณะสีสันสวยงาม เครื่องแกงสีสวยค่ะ อันนี้
แกงส้มรสชาติหน้าตาอะไรก็โอเคนะ แต่ว่า มีโบราณ <laughs> จืดนะจืด
แกงส้มยอดปาล์มอ่อนกับปลาหมึกยัดไส้ไก่สับนะคะ
ระวังอิ่มนะคะ ยังมีเมนูหวานที่จะต้องชิมอีกนะคะ เป็นห่วงกรรมการ
เครื่องแกงมีความละเอียดมากกว่ากลุ่มเมื่อกี้นิดนึงนะคะ เมื่อกี้จะหยาบไปหน่อย แล้วก็มีกลิ่นหอม รสชาติ อ่อนไปหน่อย แต่ว่า ยังมีความหวานความเค็มอยู่
จัดจานได้สวยมาก ความคิดสร้างสรรค์นะคะ ก็คือ ออกมาดีนะคะ ออกมาดีเลยแหละ แล้วก็ ยอดมะพร้าว กลมกล่อมค่ะ มีความกรอบนะคะ แล้วก็ความหนึบเนี่ยตึงดีนะคะ แล้วก็
แต่ก็ไม่มีรสชาติ เนื้อไก่ก็สับกัน พอหมักไม่เข้ม พอหมักไม่เข้ม
เชื่อมน้ำตาลทรายขาวค่ะ และเนื้อกะทิสด ตบด้วยน้ำตาลทราย เล็กน้อยค่ะ
สีหน้านะคะกุ้งสีหน้าหน่อยค่ะความอร่อยจะออกจากสีหน้าค่ะ
รสชาติหวานหอมนะคะ แต่ว่าถ้าเพิ่มความมันของกะทิไปหน่อย ก็จะทำให้กลมกล่อมมากกว่านี้ เพราะอันนี้มันหวานโดดไป
ผมไม่ก็ปรุงหวานนะครับ อร่อยมาก
บวชลูกชก ใส่มะพร้าวอ่อนมันม่วงนะคะ
ลักษณะหน้าตาสีสันสวยงามมาก เพราะว่าใช้มันม่วงแล้วก็ทำให้ตัวน้ำกะทิเนี่ยค่ะ ได้สีของมันม่วงมันเลยเป็นสีม่วงอมชมพูสวยนะคะ แล้วก็รสชาติดีมากเลยค่ะ
พี่จะชิมมะพร้าวแล้วก็ลูกชก แล้วก็ มันม่วงพร้อมกัน ถ้าเราทานพร้อมกันแล้วรสชาติจะออกมาแบบไหนนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าอร่อยค่ะ
เทคนิคการกินนะคะ
ครับเป็นบัวลอยลูกชกใส่มะพร้าวอ่อนครับ
บัวลอยที่มีไส้เป็นลูกชกนะคะ
หน้าตาการจัดตกแต่งสวยงามนะคะ แต่ว่าลักษณะของบัวลอยอะค่ะกะทิมันแตกมันไปหน่อย อาจจะว่าต้มนานชื่นชมในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ ก็คือเอาลูกชกมาทำไส้ พอเราเคี้ยวเข้าไปแป้งเขาบาง แต่เคี้ยวลูกชกแล้วหนึบ
รสชาติอะไรก็คืออย่างเดียวนี้หน้าตานี่สวย สวยมาก
ใจให้นะคะ ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ทานหวานรสชาติก็โอเคเลย แต่ถ้าทานหวานเนี่ยเราก็เติมไปสักนิดนึงนะคะ รสชาติจะกลมกล่อมเลยนะคะ
การแข่งขันประกวดทำอาหาร Street Food สร้างอาชีพนะคะ ซึ่งเป็น Season 2นะคะ ซึ่งสำนักงานพุทธนะคะ ร่วมกับอาสาสมัครที่จังหวัดกระบี่นะคะ แล้วก็คณะทำงานนะคะของบ้านถ้ำเพชรนะคะ ได้ร่วมจัดขึ้นมาในวันนี้นะคะ ก็มาถึงนาทีระทึกใจนะคะ ที่เราจะประกาศผลการแข่งขันนะคะ ซึ่งเราแบ่งเป็นประเภทอาหารคาวนะคะ และก็ประเภทอาหารหวานนะคะ รางวัลชนะเลิศนะคะ รองชนะเลิศอันดับ2นะคะ ได้แก่ ค่ะ นางสาวดวงแขจันเจริญค่ะ และนายชัยชนะสิงห์ชูค่ะ ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้หน่อยค่ะ รางวัลที่2ได้แก่ นางสาวดวงใจสุวรรณมิตรค่ะ สุวรรณโคตรนะค เมนูแกงส้มปลาหมึกยัดไส้ไก่สับค่ะรางวัลที่สองด้วยค่ะ รางวัลชนะเลิศนะคะ ประเภทอาหารคาวนะคะ Street Food สร้างอาชีพ Season 2นะคะ ได้แก่ นายเรืองฤทธิ์คงชนะจากเมนูแกงกะทิปูยอดปาล์มค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ จะได้นำไปเมนูนี้ไปต่อยอดอีกนะคะ ซีซั่น2ประเภทอาหารหวานนะคะ รองชนะเลิศอันดับ2นะคะ ได้แก่ นายเรืองฤทธิ์คงชนะค่ะ กับเมนูบัวลอยยัดไส้ลูกชกนะคะ คิดว่าน่าจะได้เป็นเมนูใหม่ของหมู่บ้านถ้ำเพชรนะคะค่ะขอเชิญ ผู้ใหญ่วัฒนาและทุกคนค่ะ มอบรางวัลให้กับรางวัลที่3ขอบคุณค่ะ รางวัลชนะเลิศ Street Food สร้างอาชีพ Season 2ประเภทอาหารหวานนะคะ ได้แก่ อุ๊ยนางสาวดวงแขจันเจริญค่ะ จากเมนูบวชลูกชกมะพร้าวอ่อนมันม่วงค่ะ ขอแสดงความ 2 3ค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ งานวันนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ ทุกคนเหน็ดเหนื่อยกันนะคะ
ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะก็เราอยู่กับท่านประธานคุมประพฤติจังหวัดกระบี่นะคะ แล้วก็ท่านประธานศูนย์อาสาคุมประพฤตินะคะ
ภาคประชาชน
เป็น ภาคประชาชนนะคะ ก็คือในพื้นที่ของอำเภออ่าวลึกนะคะ อยากให้ท่านพูดถึงโครงการในวันนี้นิดนึงอะค่ะว่าเราจัดโครงการนี้เพื่ออะไรแล้วก็ในมุมมองที่ทางหน่วยงานได้จัดขึ้นเนี่ยเพื่อส่งเสริมด้านไหนคะ
ก็ผมเวียศักดิ์แคบลอยนะครับ เป็นประธานอาสาสมัครคุมประพฤติจังหวัดกระบี่ก็ในการจัดงานการแข่งขัน อาหารในวันนี้ก็ส่วนหนึ่งก็จะ นำผู้ถูกคุมมาเสริมทักษะ
ค่ะ
ให้ความรู้เสริมทักษะแล้วก็ส่งเสริมให้ผู้ถูกคุมเนี่ยมีอาชีพที่มั่นคง
ค่ะ
ส่วนหนึ่งแล้ว ก็ยังสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับตัวเองและครอบครัวครับ
ค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นวัตถุประสงค์หลักนะคะในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ
ครับ ครับ
ก็เรียกว่าเป็นการเสริมสร้างทางด้านอาชีพด้วย
อาชีพ
ค่ะแล้วก็ยังเสริมสร้างด้าน ความสามัคคีในชุมชนนะคะแล้วก็เพื่อต้อนรับนะคะบุคคลเหล่านี้กลับคืนสู่สังคมนะคะ
ในชุมชน ครับ
ค่ะแล้วทางหมู่บ้านล่ะคะมีส่วนร่วมยังไงบ้างคะท่าน
ครับผมวัฒนาระพือพลนะครับ ในนามประธานศูนย์คุมประพฤติภาคประชาชน
ค่ะ
อำเภออ่าวลึกนะครับ ก็ เป็นศูนย์ ที่ รับการแนะนำตัวแล้วก็ การฝึกอาชีพต่างๆนะครับเพราะวันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่เรา ทางศูนย์ได้ จัดกิจกรรมนี้นะครับแล้วก็
ค่ะ
การให้โอกาสผู้ถูกคุมได้มีอาชีพใหม่และก็ที่สำคัญ ที่เขาเข้ามาแข่งขันในวันนี้ เป็นการการันตีว่าเขามีความสามารถในการทำอาหาร และก็เมนูอาหารพื้นถิ่นที่วัตถุพื้นถิ่นที่ใช้ก็เป็นปาล์มแล้วก็ลูกชกเนี่ย
ค่ะ
ก็คือเรามีอยู่ในพื้นถิ่นอยู่แล้วแล้วก็จังหวัดกระบี่ก็โดยเฉพาะท่านผู้ว่า
ค่ะ
ราชการจังหวัดก็สนับสนุนให้มี วัตถุดิบ ทาง ยอดปาล์มน้ำมันเอามาปรุงเป็นอาหารก็เป็นโอกาสดีสำหรับเขานะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนจากกระบี่ก็จะได้
ค่ะ
ต่อไปจะได้ชิมเมนูที่เกิดจากผลผลิตของพวกเราเอง
ค่ะก็คือส่งเสริมในด้านการพัฒนาอาชีพแล้วก็เอาผลิตภัณฑ์นะคะที่มีอยู่ในชุมชนนะคะอย่างเช่นยอดปาล์มเนี่ยปาล์มต้องบอกกันว่าเป็นพืชเศรษฐกิจของจังหวัดกระบี่เลยนะคะเพื่อจะนำเป็นเมนูอาหารที่ต้องบอกว่าเป็นเมนูใหม่นะคะเพราะว่าปกติเราจะได้ยินแต่เมนูที่เป็นจากยอดมะพร้าวแต่นี่ก็จะเป็นเมนูยอดปาล์มเลยนะคะแล้วก็ลูกชกเองก็จะมีอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วซึ่งประชาชนทั่วไปอาจจะไม่รู้จัก โดยส่วนมากนะคะอาจจะเป็นใน ค่ะท่านผู้ชมคะนี่คือภาพบรรยากาศของการจัดกิจกรรมนะคะ Street Food สร้างอาชีพนะคะโดยกลุ่ม คุมประพฤตินะคะจังหวัดกระบี่ร่วมกับหน่วยงานนะคะที่เกี่ยวข้องนะคะซึ่งวันนี้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่นะคะก็ได้ร่วมเป็นประธานเปิดงานในวันนี้แล้วก็เราก็นำภาพให้ท่านผู้ชมได้ชมภาพบรรยากาศนะคะของการกิจกรรมทำกิจกรรมในวันนี้นะคะซึ่งก็แน่นอนค่ะเป็นการสร้างอาชีพนะคะให้กับผู้ที่คุมประพฤตินะคะและจะคืนสู่สังคมนะคะในการต่อยอดและรวมถึงการนำผลิตภัณฑ์ในพื้นที่นะคะไม่ว่าจะเป็นต้นปาล์มนะคะหรือว่าลูกชกที่มีอยู่ในพื้นที่เนี่ยนะคะมาต่อยอดเป็นเมนูอาหารที่จะนำต่อไปในการส่งเสริมอาชีพหลักของประชาชนในพื้นที่และเป็นเมนูที่เกิดขึ้นใหม่ในพื้นที่ของจังหวัดกระบี่สำหรับผู้ที่เข้ามาท่องเที่ยวและแวะมาชิมอาหารที่นี่ค่ะก็นี่คือภาพบรรยากาศทั้งหมดสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะลาท่านผู้ชมไปตรงนี้เลยนะคะเจอกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ